พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าคันสิค่อยบุญมาค้ำ คันบ่ทำกะบ่แม่นค่อยแต่บุญส่งให้มันสิได้บ่อนใด คือจั่งเฮามีอาหารไว้บ่เอากินมันบ่อิ่ม มีลาภคันบ่เอาเข้าคุยทางท้องบ่ฮ้อนเต็ม คันเจ้าเป็นสาวนั่นคองธรรมให้มันคอง ตีนผมให้ลำเกี้ยง ตีนสิ้นให้ลำเพียง คันเจ้ามีความรู้เต็มพุงเพียงปากกะตามถอน คันแม่นสอนตนเองบ่ได้ไผสิญ้องว่าดี ก็เจริญสุขเจริญธรรมนะเจริญธรรมท่านผู้ฟังสุขุสุขคน รายการนานาสาระนะจากมจลนะมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยกะ กลับมาพบมาพ้อกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยใน ทุกวันอาทิตย์นะตั้งแต่เวลานะ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ถึง สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ ก็นำสาระธรรมข้อคิดคติธรรมพระสิทธิพญานำมาฝากมาต้อน ท่านผู้ฟังญาติโยมทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าสองหนึ่ง บ่ว่าสิทางนะสถานีวิทยุหรือว่าทาง ไลฟ์สดเฟซเฟซบุ๊กของ สถานีวิทยุก็ตาม เมื่อนี้ก็สิเอาธรรมะนะจาก การทำคุณงามความดีนะมา เว้าให้นะท่านผู้ฟังได้คิดพิจารณา เพื่อว่าการทำบุญเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีและก็พึงกระทำเป็นประจำ คำว่าบุญก็คือความสุขความเจริญนะถ้าเฮาเห็นแล้วมันมีความสุขความเจริญเพิ่นเอิ้นว่า บุญมันเกิดขึ้น บุญมันเกิดจากจิตจากใจของเฮานะเกิดจาก กายเกิดจากวาจาแล้วก็เกิดจากใจ กายก็คือ เฮา เสียสละแบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกันทางกาย ทางวาจากะเว้า ดีนะให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพิ่นว่ามีปิยวาจา เว้าดีสมัครสมานสามัคคี ใจก็คือ คิด ในสิ่งที่ดีงาม สิเว้าในเรื่องของประโยชน์นะในการใส่บาตร ถ้าว่าเรื่องของการใส่บาตรหยาดน้ำนี่ก็ถือว่า ญาติโยมผู้ฟังก็เฮ็ดเป็นประจำอยู่แล้วบางคนอาจสิ บ่ได้ใส่บาตรทุกมื้อนะ บางคนอาจสิใส่บาตรในช่วงของวันเกิด หรือว่าวันสำคัญต่างๆโอกาสต่างๆประโยชน์หรือว่าอานิสงส์หรือว่าผลบุญที่เกิดขึ้นจากการใส่บาตรก็คือ เพิ่นว่า คนให้นี่ย่อมเป็นที่รัก ของผู้คนทั้งหลาย เฮาใส่บาตรหยาดน้ำนี่เพิ่นว่าเป็นที่รักของคนทั้งหลาย เพราะว่าอีหยังเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว พระเจ้าพระสงฆ์นะ ก็ย่อม ได้มีอาหารได้อยู่ได้ฉัน ตามลำพังของพระก็ลอง อ่า สังเกตเบิ่งก็ได้ว่าพระเองนะ ตอนบวชเข้ามานี่พระพุทธเจ้า อนุญาตในเรื่องของอัฐบริขาร ก็มีบาตรมีจีวรนะ เป็นต้น ฉะนั้นพระเพิ่นบิณฑบาตนี่แล้วบาตรเดียวนี่ฉันได้ ตลอดชีวิต อืม บาทเดียว มีบาตรอยู่ใบเดียวนี่บิณฑบาตได้ คู่มื้อนะ โยมก็ใส่บาตร ไป ปฏิบัติธรรมหม่องใดก็ตามบ่ว่าสิ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชุมชนชาวพุทธเฮานี่ก็โยมก็มักใส่บาตร แต่ว่าในขณะเดียวกันนี่บ่แม่นแต่ชาวพุทธนะแม้แต่คนที่นับถือศาสนาอื่นๆนะ เห็นพระเจ้าพระสงฆ์เพิ่นไปบิณฑบาตก็ยังใส่บาตรอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการ อ่าทำบุญทำกุศล ฉะนั้นเรื่องของการทำบุญทำกุศลนี่บางเทื่อบางที่ก็ บ่ได้เกี่ยวกับศาสนาด้วยซ้ำไปนะบางคนนับถือศาสนาอื่น แต่ก็สามารถเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลได้ ประการที่สองก็คือ อ่าอานิสงส์ของการใส่บาตรนี่เพิ่นว่ามีอยู่หนึ่งก็คือ เป็นที่รักของบุคคลทั้งหลาย ข้อที่สองก็คือคนดีมีปัญญานี่ ก็ย่อมคบค้าสมาคม สังเกตเบิ่งท่านผู้ฟังว่าเฮา เพิ่นว่ากลุ่มคนนี่มันสิเป็นกลุ่มไผกลุ่มมันนะเขาเรียกว่าสายสายไผสายมัน เออถ้าสายบุญก็คนมีบุญมาอยู่นำกันร่วมกัน ไปทางใดก็แนะนำ ชักชวนเชิญชวนไปนำกันเพิ่นเอิ้นว่าสายบุญ ไปอยู่หม้องใดก็เฮ็ดบุญนำกันเพิ่นว่า มีลักษณะอุปนิสัยนี่ใกล้เคียงกันจึงไปนำกันได้ คิดคือกัน ทำคือกันจึงเป็นหมู่กันได้เพิ่นเว้า อ่าอย่างเช่นคนใจดีใจบุญสุนทานกะ สิมีหมู่เป็นคนใจบุญสุนทาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเทศกาล กฐินเนาะเออมื้อนี้ก็วันที่สิบสี่ กะวันที่สิบเก้า พฤศจิกายนเนี่ยก็เป็นมื้อสุดท้ายของกฐิน สำหรับปีนี้นะ ถือว่าในระยะเวลาหนึ่งเดือนนี่ญาติโยมหลายๆคนก็ไปทอดกฐินมาหลายวัด อ่าชักชวนเชิญชวนไป มองนั่นมองนี่ก็เรียกว่าสายนี่แหละสายบุญไปนำกัน อาตมาภาพเองก็มีโอกาสได้ไปทอด กฐินพูนอยู่ทางอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะ สองสามมื้อที่ผ่านมา ก็เห็นญาติโยมเพิ่นมาจากขอนแก่นแน่มาจากกรุงเทพมหานครแน่มาจากแปดริ้วฉะเชิงเทราแน่ ไปจากลมซักลมเก้าแน่ หลายๆหม่องหลายๆที่ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่า คนที่ไปนี่ก็มีลักษณะจิตใจอย่างเดียวกันอย่างที่ได้เว้ามาแล้วนั่นก็คือ มีลักษณะ จิตใจที่ดีงามใกล้เคียงกันจึงไปนำกันได้เพิ่นว่า นอกจากนี้แล้วก็เพิ่นว่าคนที่เฮ็ดคุณงามความดีเป็นประจำนี่มีชื่อเสียง อ่ามีชื่อเสียงดีงาม ประการต่อมาก็เป็นผู้บ่ห่างไกลจากธรรมะของพระพุทธเจ้า เออเข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้า ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านี่ ที่เจ้าของได้ยินได้ฟังได้ศึกษา ได้พัฒนาเจ้าของ อย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ถ้าสิว่าไปแล้วนี่ธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่ในจิตในใจตั้งแต่น้อยหลายๆคนนี่แม่ ฝึกลูกฝึกหลานไว้ ก็ไปเห็นเด็กน้อยคนหนึ่งนะอายุก็ประมาณน่าสิขวบกว่าๆสองขวบ กำลังย่างต่อแตะต่อแตะ แม่ก็พาลูก ไปทอดกฐินนำ แม่ยกผ้าถวายก็ให้ลูกจับนำเอออันนี้แหละเพิ่นว่า เป็นในลักษณะที่ว่า คือพ่อแม่นี่เป็นแบบอย่าง เด็กน้อยอาจสิบ่ฮู้อิหยังดอกแต่ว่าเห็นแม่เฮ็ดแบบนี้ ก็สิซึมซับ อยู่ในจิตในใจ ก็คือกันกับสมัยเฮายังน้อยๆแต่เพิ่นว่ายังน้อยๆนี่ก็พ่อแม่หัด ให้เฮาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ หัดให้เฮาใส่บาตรหยาดน้ำ พอเฮาใหญ่ขึ้นมาเฮาจึงเข้าใจอันนี้แหละเพิ่นว่าเป็นการ ปลูกฝังนะคุณงามความดี และกับประการสุดท้ายเพิ่นว่าเมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้วก็สู่โลกสวรรค์ มีสุคติ เป็นที่พึ่งสำหรับคนเฮ็ดดี สำหรับคนที่ ตักบาตรหยาดน้ำสำหรับคนที่ ทำบุญทำทาน นอกจากนี้เพิ่นว่าการใส่บาตรนี่ก็ทำให้ มีจิตใจของเฮานี่ ยึดเกาะอยู่กับสิ่งที่ดีงาม บ่ว่าเฮาเฮ็ดอีหยังก็ตามท่านผู้ฟังใจเฮามันสิ ยึดเกาะยึดเหนี่ยวกับสิ่งที่เฮาเฮ็ด อย่างเช่นเฮาใส่บาตรนี่ใจของเฮามันก็อยู่ที่คุณงามความดี หรือเฮา ให้อาหารกับสัตว์ทั้งหลาย แม้แต่อาหารปูอาหารป่าเพิ่นว่าข้าวที่เหลือจากการใส่บาตรหยาดน้ำว่านลงใน แม่น้ำ สัตว์ทั้งหลายได้อยู่ได้กินนี่ก็เขาเรียกว่า ก็เป็นบุญเป็นกุศล แต่ว่ามันอาจสิบ่ได้อานิสงส์หลายคือกันกับเฮ็ด นำคนที่มีศีลมีธรรม เพิ่นก็เว้าไว้คือกันว่าการเฮ็ดคุณงามความดีแต่ละเทื่อแต่ละที่นี่ควรสิเลือก เลือกคน ว่าง่ายๆเพิ่นว่า คนหลับ นี่ก็สำคัญ มันสิมีอยู่สองอย่างก็คือคนหลับกับคนให้ เออคนให้เพิ่นเอิ้นว่าทายก เออทายกก็คือคนให้ ปฏิคาหกก็คือคนหลับ คนหลับก็ได้แก่พระแก่เณร อ่าพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า เพิ่นเอิ้นว่าเลือกเลือกให้ แล้วเฮาสิให้สิ่งของเข้าของต่างๆนี่เพิ่นว่าเข้าของที่เฮาได้มานั่น หนึ่ง ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม ประกอบสัมมาอาชีพ แม้แต่เฮาเอาเงินไปซื้อเอานี่ก็ถือว่า เป็นการประกอบสัมมาอาชีพเพราะว่าเงินที่เฮาได้มานี่ เฮาเฮ็ดอาชีพที่สุจริตเงินเฮาบ่ได้ไปปล้นไปจี้บ่ได้ไปลัก เล็กขโมยหน่อยของผู้ใดอันนี้เพิ่นว่าวัตถุทานสิ่งของนี่มันบริสุทธิ์ แล้วในขณะเดียวกันเฮาให้ผู้ที่เพิ่นมีศีลมีธรรม อ่าบุญกุศลคุณงามความดีก็เกิด แม้แต่เฮาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เพิ่นว่า อาหารหวานข้าวที่เฮาได้มานี่ เออใส่ผ้าขาวผ้าน้ำเอามาให้พ่อให้แม่ ยกให้กับมือของเฮานี่ก็ยังได้บุญเพิ่นได้บุญ อันนี้ก็มีเรื่องเล่าอยู่ โยมผู้หนึ่งนะเพิ่นมักเฮ็ดบุญเป็นประจำ เฮ็ดบุญกับพระ ยิ่งพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังนี่เพิ่นแฮ่งเฮ็ดบุญดี มื้อหนึ่งก็มาเฮ็ดบุญคือเก่า มีอีหยังดีๆก็เอามาเฮ็ด แต่ว่าโยมผู้นี้นี่บ่ค่อย บ่สนใจแม่ของเจ้าของ เออเพิ่นมีแม่เฒ่าๆอยู่คนหนึ่ง แต่ว่าบ่สนใจ พระอยู่ในวัดเพิ่นก็เลยฮู้ อ่าลูกศิษย์มาบอกว่า โยมผู้นี้นี่มักเฮ็ดบุญกับพระกับเจ้าดีดี แต่ว่าแม่อยู่บ้านนี่บ่ค่อยสนใจ ให้แต่คนใช้เอาเข้าไปให้ แม่ เจ้าของแท้ๆนี่บ่ได้เบิ่งบ่ได้แยง พระเพิ่นก็เลยต้องการสิสอนโยมผู้นี้อืม อ่าสิสอนโยม พระเพิ่นก็เลยมีโอกาสเพิ่นก็เลยว่าว่า อ่าแล้ว โยมนี่เบิ่งพระ ในบ้านอยู่บ่อืมพระในบ้าน อ่า ได้รับความสุขสะดวกสบาย ได้กินข้าวปลาอาหาร อย่าง อิ่มมีพี่มันบ่น้อ โยมก็บอกว่าพระบ่มีนะ บ่มีนะพระอยู่ในบ้าน พระอยู่ในวัดก็เลยว่าว่าพระอยู่ในบ้านน่ะมีนะ เป็นพระอรหันต์ของลูก มีอยู่สององค์ คิดให้ดีๆ พระสององค์นี่ก็คือ นะพระคุณพ่อพระคุณแม่ โยมผู้นี้ก็ฮู้ทันทีว่าโอ้เฮายังมีแม่อืม แม่อยู่ในบ้านเฮา อยู่ในเฮือนเฮาใกล้ๆเฮานั่นแหละแต่เฮาบ่ค่อย เบิ่งแยงดูแลเพิ่นนะ มองข้ามเพิ่นนะ กลับมาสนใจพระอยู่วัด เพิ่นว่าพระอยู่วัดบางเทื่อบางที่ก็เกรงอกเกรงใจพระอยู่ในบ้าน ฉะนั้นแล้วเพิ่นว่าสิให้ดีก็คือดูแลพระในบ้านให้ดีก่อน พระอยู่ในวัดนี่ก็คือกัน ในที่สุดโยมผู้นี้ก็ได้ฟังธรรมะจาก หลวงพ่อ ก็เลย เกิดจิตใจศรัทธาเลื่อมใสบอกว่าโอ้ เฮานี่มัวแต่ เฮ็ดบุญกับพระ อยู่ในวัด บางเทื่อบางทีก็ลืมพระอยู่ในบ้าน พระอยู่ในบ้านก็มีความสำคัญบ่แพ้พระในวัดคือกันเพิ่นว่า อันนี้แหละเพิ่นว่าการเฮ็ดบุญเนี่ยก็คือจิตใจของเฮามันก็สิ ยึดเกาะอยู่กับคุณงามความดี ประการต่อมาก็เพิ่นว่าการเฮ็ดบุญใส่บาตรเป็นประจำนี่มันสิทำให้เฮานี่ลดความตระหนี่เห็นแก่ตัว เออการให้นี่เป็นการชำระล้างเป็นการปลดเปลื้อง ความตระหนี่ถี่เหนียวบางเทื่อบางทีเฮาก็ มักสิยึดมั่นถือมั่นใน ทรัพย์สินเงินทองสิ่งของที่เฮามีนั่นแหละนะเพราะว่าบางคนนี่ ยิ่งมีหลายก็ยิ่งหวงหลาย แพงหลาย บ่อยากเสียสละบ่อยากแบ่งปันเพราะว่าอีหยังเพราะว่า เฮาหวงข้าวหวงของเห็น ข้าวของเจ้าของหลายเท่าใดแฮ่งม่วนแฮ่งคักบางคนว่า แต่ว่าถ้าเฮาฝึกในการเสียสละแบ่งปันนี่เออ มันก็สิลด ความ หวงแหนนะความเป็นเจ้าของ ถ้าบ่ฝึก ในการให้มันก็บ่เกิดหลายๆคนนี่สังเกตเบิ่งก็ได้ คนที่บ่เคยแบ่งปันบ่เคยช่วยเหลือผู้นั้นผู้นี้นี่ เพิ่นว่าลักษณะของจิตใจก็เป็นคนมัก หวงเจ้า หวงข้าวหวงของ แม้แต่ผลหมากรากไม้เพิ่นว่าบางคนนี่แค่ ผลไม้หล่นนี่ก็ยังปล่อยให้มันเน่าทิ่มนะ แทนที่จะเอาไปแบ่งคนนั้นคนนี้หรือคนเขาอยากกินก็มีแต่ว่าเจ้าของเนี่ย บ่เคยแบ่งปันบ่เคยให้ มันก็เลยจิตใจประเภทนี้มันบ่เกิด แต่ถ้าเฮาเฮ็ดบ่อยๆมันก็สิฝึก ไปนำโตนะฝึกเฮาไปนำโตว่าใจของเฮานี่มัก เพื่อแผ่แบ่งปันเสียสละช่วยเหลือซึ่งกันและกันมันจะเกิดขึ้นในจิตในใจของเฮา ฉะนั้นการใส่บาตรการเฮ็ดคุณงามความดีเป็นการลดความตระหนี่ถี่เหนียวเพิ่นว่า ลดความ เห็นแก่ตัวของเฮา อันนี้ต้องฝึกบ่อยๆ ประการต่อมาก็เพิ่นว่าเป็นการให้เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลการตักบาตรหยาดน้ำเนี่ย เป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับปิยชนคนที่รักทั้งหลาย มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเฮาที่ล่วงลับดับขันไปแล้วเพิ่นว่าล้มหายตายจากไป เฮาก็เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลไปหาเพิ่น หลายๆคนก็ตอนอยู่นำกันก็ฮักแพงกันดีนะ สัญญงสัญญาเว้ากัน นักเว้ากันหนาว่าโอ้ยถ้าเจ้าตายจากข่อยนี่ข่อยคือสิอยู่บ่ได้ล่ะ บางคนสิเว้าแบบนี้ แต่พอเพิ่นตายอีหลีกะ อะไรอาวรณ์คิดฮอดอยู่ อ่าอาทิตย์อาทิตย์เดือนปี หลังจากหันก็ลืมจ้อยนะบ่คิดฮอดคิดถึง อันนี้แหละเพิ่นว่าคนเฮานี่โอกาสที่สิเฮ็ดบุญให้ให้คนอื่นนี่มันยาก เออเฮ็ดบุญหาผู้นั้นผู้นี้นี่มันยากแต่ว่าถ้าคนที่เพิ่นเฮ็ดเป็นประจำ เออตักบาตรหยาดน้ำเป็นประจำเพิ่นก็สิ ระลึกนึกถึง อ่า พ่อแม่สามีภรรยาลูกหลานที่ ล่วงลับดับขันไปแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เพิ่นว่าอันนี้ก็สำคัญเด้ท่านผู้ฟัง บ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดบุญ ให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเฮาเฉพาะวันที่ครบรอบวันตาย หรือวันที่เพิ่นจากเฮาไป ปีหนึ่งเทื่อหนึ่งก็มันเหิงโพดอืม เอาสักอาทิตย์ ทุกอาทิตย์หรือว่าทุกมื้อก็ได้ทุกเดือน ก็ยังดีอืม อันนี้แหละเพิ่นว่าเฮาเฮ็ดบุญเทื่อใดก็อย่าลืมเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เพิ่น การอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแม่เพิ่นก็เป็นการระลึกนึกถึงคุณงามความดีนั่นแหละเพิ่นว่า ตอนที่มีชีวิตอยู่นี่คนเฮาฮักแพงกัน ตอนเพิ่นล้มหายตายจากเฮาก็ระลึกนึกถึงคุณงามความดีของเพิ่นก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปให้เพิ่น เออ เพิ่นว่าบุญบุญนั่นที่เฮาเฮ็ดไปนี่มันบ่สูญเปล่า เฮาเฮ็ดไปนี่เพิ่นว่า ถ้าเพิ่นตกอยู่ในภาวะที่สิรับบุญนั้นได้เพิ่นก็รับได้แต่ว่าถ้ารับบ่ได้บุญนั้นก็เพิ่มขึ้น แล้วก็ส่งผลให้เฮาคือเก่า ฉะนั้นเฮาเฮ็ดบุญนี่มีแต่ได้กับได้ อันนี้แหละเพิ่นว่าเป็นการทำบุญเพื่ออุทิศ นอกจากนี้ก็การทำบุญนี่เพิ่นว่าเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม เออ อย่างการตักบาตรหยาดน้ำนี่เป็นการ รักษา ประเพณี ธรรมเนียมต่างๆไว้ นึกถึงความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาแล้วก็สิเห็นได้ว่าพระเจ้าพระสงฆ์ผู้ที่เพิ่นออกบวชออกจากเรือนนี่ ในคุมื้อนี้ก็ลองสังเกตเบิ่งเนาะจำนวนพระก็ลดลงเรื่อยๆได้ยินจำนวนสถิติของพระนี่ สามสี่ แสนรูปนี่เฉพาะอยู่ในช่วงพรรษานะและก็หลายปีมาแล้วก็ได้ยิน สามสี่ แสนรูปตลอดตลอดบ่เพิ่มขึ้นมีแต่ลดลงถ้าเราเปรียบเทียบกับจำนวนประชากรในประเทศนะประเทศไทยตอนนี้ก็ประมาณประชากรก็เกือบสิเจ็ดสิบล้านคนแล้วจำนวนพระนี่บ่ถึงครึ่งล้านซ้ำเออก็ถือว่าน้อยฉะนั้นการรักษาพุทธศาสนาไว้นี่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายนะพระในฐานะที่ออกบวชนะก็ถือว่าเป็นตัวแทนนั่นแหละเพิ่นมาเป็นตัวแทนของพระพุทธศาสนาเป็นผู้รักษาวัดวาอารามไปหาเบิ่งก็ได้เนาะท่านผู้ฟังคุมื้อนี้แต่ละวัดก็มีหลวงปู่หลวงตาเพิ่นเฝ้าวัดรูปสองรูปบางวัดบ่มีจ้อยบ่มีซ้ำถามว่าบ่มีพระแล้วเสร็จในใดญาติโยมก็ขาดโอกาสในการทำคุณงามความดีอันนี้แหละเพิ่นว่าฉะนั้นเราต้องพยายามรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามอุปถัมภ์บำรุงรักษาพระพุทธศาสนาประการต่อมาก็เพิ่นว่าเป็นการสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนาเออเป็นการสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาสิอยู่ได้นี่แหละเพราะว่าเฮาช่วยเหลือซึ่งกันและกันการช่วยเหลือของญาติโยมก็คือสนับสนุนส่งเสริมกิจการงานของพระพุทธศาสนาอ่าอย่างเช่นการทอดกฐินนี่ก็ถือว่าเป็นกิจการงานของพระพุทธศาสนาเฮาก็นำจตุปัจจัยไทยทานไปบำรุงถ้าว่าเรื่องของกฐินก็เรื่องของผ้าจีวรแต่ว่าบริวารก็มีความสำคัญบ่ว่าสิเป็นปัจจัยทรัพย์สินเงินทองต่างๆเออพระเจ้าพระสงฆ์เพิ่นก็สิได้สร้างวัดวาอารามพัฒนาปฏิสังขรณ์วัดหลายๆวัดกะเฮาสิเห็นได้ว่าบ่ว่าสิเป็นกุฏิพระสงฆ์ศาลาการประเรียนแม้แต่เมรุเผาศพเสียได้ว่าหลายๆวัดนี่มีความจำเป็นที่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาให้มันดีขึ้นหลายๆอย่างก็ธรรมดาเนาะท่านผู้ฟังใช้งานไปหลายปีเพิ่นว่ามันก็ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลามันก็ต้องมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ให้มันดีกว่าเก่าว่าง่ายๆให้มันใช้งานได้อืมอันนี้ก็มีความจำเป็นและก็สำคัญเพิ่นนะการรักษาพุทธศาสนาให้มัน อยู่คู่กับสังคมเฮานี่ก็ต้องช่วยกันเบิ่งช่วยกันดูแล เฮาก็อุปถัมภ์วัดวาอารามของเฮาใกล้บ้านเฮานั่นล่ะอืม ดูแลให้ดี บ่แม่นว่าสิเข้าวัดมื้อสุดท้ายได้บางคนเนี่ย ตอนมีชีวิตอยู่ก็บ่อยากย่างเข้าวัด เอออยากให้เขาหามเขาแบก ใส่รถเข้าวัดถึงตอนนั้นมันก็บ่มีเวลาละเพิ่นว่ามันก็สายเกินไป ฉะนั้นเฮายังมี เรี่ยวมีแรงมีพละกำลังนี่ก็ยังพอย่างไปย่างมาได้นี่หรือว่านั่งรถไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนี่มันก็บ่ได้ลำบากพอปานใด เออก็ถือว่าเฮาต้องเฮ็ดต้องสร้างต้องทำ ประการต่อมาเพิ่นว่าเป็นการรักษาเป็นแบบอย่างจากรุ่นสู่รุ่น การเฮ็ดคุณงามความดีนี่ก็เป็นการ เฮ็ดจากรุ่นสู่รุ่น นั่นก็หมายความว่า เฮานี่ก็ได้รับถ่ายทอดมรดก คุณงามความดีนี่มาจากพ่อจากแม่ พ่อแม่นี่จับมือลูกใส่บาตรแบบนี้ลูก จับมือลูกไหว้พระกราบพระกราบพระแบบนี้ลูก อันนี้คือ รุ่นพ่อรุ่นแม่มาถึงรุ่นเฮาเฮาก็ส่งต่อรุ่นลูกรุ่นหลานอืมเพิ่นว่า ฉะนั้นการรักษาพุทธศาสนาเนี่ยรักษารุ่นสู่รุ่น สังเกตได้เกือบทุกวัดคุมื้อนี่บ่ว่าสิไปวัดใดก็ตามมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเข้าวัดเข้าว่า หลายๆคนก็หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบขึ้นไป เด็กน้อย คนหนุ่มคนสาวนี่ยาก หาบ่ค่อยเห็นแต่ก็พอมีอยู่แต่ว่ายาก ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องพยายาม พยายามเฮ็ดแหละเพิ่นว่า โดยเฉพาะ คนรุ่นหลังเนาะ บ่ว่าสิเป็นเด็กน้อยหรือว่าหนุ่มสาวนี่เฮามีเวลามีโอกาสเฮาก็ เข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมหรือว่าเปิดทางสถานีวิทยุ แบบนี้ก็ได้ ก็ไปเห็นหลายๆวัดเพิ่นก็มีกิจกรรมมีโครงการต่างๆบ่ว่าสิถือศีลอุโบสถปฏิบัติธรรม เอ่อเด็กน้อยเข้าค่าย ก็น่าชื่นชมอนุโมทนาเพราะว่าเด็กน้อยหลายๆคนคุมื้อนี้ก็เก่งนะ เข้าวัดเข้าว่าก็ มี ต้นเดือนเนาะ ต้นเดือน เด็กน้อย มากับแม่มาถวายสังฆทานถวายอยู่บนเขานั่นแหละ ก็ถามว่าโอ้ ถามแม่เพิ่นว่า จริงๆแล้วเด็กน้อยปหนึ่งปสองนี่ไหว้พระสวดมนต์เสียงดังฟังชัดได้นี่ก็บ่แม่น ว่าสิเพิ่งเข้าวัดเข้าว่าแต่ว่าเข้ามาตั้งแต่พูน เห็นว่าแม่พาเข้าวัดตั้งแต่แรกเกิด ตั้งแต่แบเบาะว่าง่ายๆอาจสิบ่ฮู้ภาษีภาษาหยังดอก เออแม่มาวัดก็อุ้มลูกมานำในขณะที่พระเพิ่นเจริญพุทธมนต์ก็ วางลูกน้อยนอนอยู่ข้างๆเด็กน้อยก็ได้ฟัง เขาก็ซึมซับเอา จนเข้าอนุบาล พาเฮ็ดมาเรื่อยๆเด็กน้อยก็ จดจำบทสวดต่างๆได้บ่ว่าสิเป็นบท บูชาพระรัตนตรัยบท อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาบทนะโมบทอิติปิโสเออเด็กน้อยปหนึ่งปสองสวดได้เนี่ยก็ถือว่าเก่ง แล้วกับประการสุดท้ายเพิ่นว่าการตักบาตรหยาดน้ำนี่เป็นการ แสดงออกถึงความ สมัครสมานสามัคคีปองดองช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เฮาเสียได้ว่าบ่ว่าวัดว่าอารามต่างๆมีบุญมีกุศล แม้แต่บ้านของญาติโยมบางคนบางท่านขึ้นบ้านใหม่มีการใส่บาตร อันนี้ก็เห็นน้ำจิตน้ำใจของผู้คนในชุมชนต่างๆเออมาช่วยเหลือกันมาตักบาตรหยาดน้ำมาเฮ็ดคุณงามความดีนำกัน หลายๆคน ถึงแม้สิบ่มีเวลาบ่มีโอกาสบ่มีปัจจัยบ่มีทรัพย์สินเงินทองแต่ว่าเฮาเอาร่างกายของเฮานี่แหละเพิ่นว่า ไปช่วยเหลือ ไปช่วยเพิ่นเฮ็ดอาหารไปช่วยเพิ่น ยกอาหารมาถวายพระรับศีลรับพร ฉะนั้นขอให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านได้คิดพิจารณาว่าการเฮ็ดบุญเฮ็ด คุณงามความดีเนี่ยบางเทื่อบางที่ก็บ่ได้จำเป็นต้องใช้เงิน คือกันกับรักษาศีลเพิ่นว่าเงินบ่ได้ไปซื้อจักบาท เออพระเพิ่นให้ศีลห้านี่เฮาก็รับ เอาศีลมารักษาให้ดีอันนี้แหละเพิ่น